อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนดึกดึกค่ำๆนะครับของวันที่ สอง มกราคม หกสิบสี่ ตรงกับวันเสาร์นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็มาส่งท้ายข้อมูลในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีของเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับปักหลักหน่วยล่างเฮียโกนะครับเด่นหลักสิบหน่วยบนแอดไกรทอง แล้วก็จะมีข้อมูลของเลขดับล่างอาจารย์ธนกรนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ ก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของชนเด่นหน่วยบนแอดหมวยหอมนะครับในงวดที่ผ่านในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าหลักหน่วยบนเนาะไปเข้าหลักสิบบนสองนั่นเองนะครับผมในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ จะมีชนเด่นหน่วยบน สอง สี่ และก็ ห้า ในงวดนี้นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชนเด่นหน่วยบนแอดหมวยหอมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุดสองตัวบนแอดปัญญาข้อมูลฟรีๆนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าส่งท้ายปีเก่าเนาะสองแปด สองตัวบนตรงๆเลยในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ จะมีเลขชุดสองตัวบน หก ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด แปด นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดสองตัวบนไปกับของแอดปัญญาด้วยนะครับข้อมูลฟรีๆเนาะ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนแอดโกสัมพีนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้มาสองสูตรเนาะสูตรที่หนึ่งก็ให้เข้าสองนะครับให้เข้าสองหลักสิบของสามตัวบน สูตรที่สองก็ให้เข้านะครับให้เข้าหกและแปดทั้งหลักหน่วยและก็หลักร้อยบนเลยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมจะมีเลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะมีหก แปด เก้า แล้วก็หนึ่งเนาะเป็นเลขเด่นบนสูตรที่หนึ่งของแอดโกสัมพีนะครับสูตรที่สองให้มาที่ศูนย์ สอง เก้า แล้วก็สามนะครับซึ่งทั้งสองชุดนี้ให้ชนเก้าตัวเดียวนะครับก็เป็นเด่นบนในงวดนี้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองชุดทั้งสองสูตรเป็นเลขเด่นบนแอดโกสัมพีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนแอดหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองเนาะให้เข้าสองหลักสิบของสามตัวบนนะครับสลักออกบนหก สอง แปดในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมจะมีเลขเด่นบนหนึ่ง สอง และก็สามนะครับเป็นเด่นบนไม่ปักหลักของแอดหนึ่งเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนแอดหนึ่งด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์ธนากรนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าเลขเด่นล่างเนาะไปขึ้นบนหกหลักร้อยของสามตัวบนนะครับผมในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่จะมีเด่นล่างแปดเนาะตัวเดียวเน้นเน้นเลยนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างหรือว่าวิ่งล่างอาจารย์ธนากรด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยล่างแอดฝนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่จะมีสิบล่างเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ห้าเนาะหกหลักด้วยกันนะครับหลักหน่วยจะมีศูนย์ หก หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับสมาชิกก็ไปลองจับกันดูเนาะเผื่อจะให้เข้าในงวดนี้นะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปก็ไปลองหาเลขดับล่างที่แม่นแม่นหรือว่าน่าเชื่อถือที่สุดเนาะมาลองตัดกันดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยล่างแอดฝนด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุน ดับล่างอาจารย์ธนกรนะครับ เป็นเลขดับล่างตรงๆเท่านั้นนะ ไม่ไม่ดับไปกลับนะครับ เป็นดับตรงๆเท่านั้น ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งหรือว่าอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นเลขดับล่างที่น่าเชื่อถือหรือว่าน่าติดตามกันเนาะ ก็ให้มาแล้ว สี่สิบหก สี่สิบหก งวดติดนะครับ ก็ไม่พลาดสักงวดเลย ก็ในงวดที่ผ่านมานี้ให้ผ่านนะ สลากออกล่าง หนึ่งเก้า นั่นเอง ในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ จะมีดับล่างตั้งแต่ ศูนย์หนึ่ง จนถึง แปดเก้า เลยนะครับ สามสิบ ชุดด้วยกันเนาะ ให้มาตามนี้เป็นเลขดับล่างตรงๆเท่านั้นไม่ดับไปกลับนะครับ แต่ก็มีบางชุดที่ไปกลับให้แล้วก็เอาตามอาจารย์ธนกรได้เลยนะครับ ก็ให้มาที่ สี่สิบเจ็ด งวดแล้วก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากดับล่างอาจารย์ธนกรด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของข้อมูลหลักหน่วยล่างเฮียโกนะครับ ก็มีสมาชิกอ่าบางท่านที่ขอเข้ามาเนาะก็จะมาลงให้ตามคำขอจัดให้เลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็ให้เข้าอีกแล้วนะครับ ให้เข้าเก้าหลักหน่วยของสับสองตัวล่างเนาะ สลักออกล่าง หนึ่งเก้า นะฮะ ในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมจะมีหลักหน่วยล่าง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ สมาชิกก็ไปหาหลักสิบล่างที่แม่นๆมาลองจับกันดูเนาะ เผื่อมีโชคกันหรือว่าถูกกันในงวดนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก หลักหน่วยล่างอาจารย์เฮียโกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดไกรทองเนาะ ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าในวันที่ผ่านมานี้ให้เข้าสองหลักสิบของสามตัวบนเนาะ สลักออกบนหกสองแปดนั่นเองในงวดนี้ก็จะเป็นหลักสิบหน่วยบนสามแล้วก็สี่ในงวดนี้นะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นสิบหน่วยบนแอดไกรทองด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดกรกาสินนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่ล่างไปขึ้นบน แปดสองสองแปด เนาะ เป็นตัวกลับของสองตัวบนในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิม เรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ จะมีเลขชุด สองตัวบนล่างทั้งหมด เก้า ชุดด้วยกันเนาะ ก็จะมีเด่นสี่จะมี สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เด่นห้าจะมี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เด่นแปดจะมี แปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ เนาะในงวดนี้นะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขชุด สองตัวบนล่างแอดกรกระสินด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนอาจารย์สมมนชิโร่ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าครบบนเลยทีเดียวนะฮะในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมจะมีหลักร้อยบนนะฮะแปด เก้า แล้วก็ศูนย์เนาะหลักสิบบนจะมีแปดแล้วก็เก้านะครับหลักหน่วยบนจะมีสองตัวเดียวเน้นเน้นเลยเนาะสมาชิกก็ไปลองจับคู่กันดูเผื่อมีโชคกันในงวดนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนอาจารย์สมมนชิโร่ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน แอดคนโคราชลักไก่ชนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองหลักสิบของสามตัวบนเนาะสลากออกบนหก สอง แปดนั่นเองในงวดนี้แอดคนโคราชก็มาลงให้เหมือนเดิมจะมี เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน สี่ หก แล้วก็เจ็ดนั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนแอดคนโคราชลักไก่ชนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของข้อมูลหลักร้อยบน แอด เค สิบสาม นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหกเนาะให้เข้าหกหลักร้อยของสามตัวบนนะครับสลากออกบนหก สอง แปดในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมจะมีหลักร้อยบนหก เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็สองเนาะสมาชิกอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบน แอด เค สิบสาม ด้วยนะฮะ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ